เธอก็ดึงเสื้อแล้วเธอจะโกงโคง
มาพี่น้อง สวัสดีค่ะทุกคนผู้นี้มากันจับลาบที่คนนะ
เป้าสามคนเลย
สวัสดีสวัสดีเข้าเป้าเลยเด้นั่น มาเก็บเห็ดเห็ดผึ่ง
เอาพี่จับไว้
เดี๋ยวจะดึงไปให้
เธอตัดเองให้นางตัดเอง
น้องจะดึงกินบ่ เห็ดผึ่งหวานนี่แหละ
ก็นี่
เห็ดผึ่งหวาน
เอามันขึ้นแล้วเหรอ
ขึ้นแล้วแต่มันยังไม่เยอะ เอามีดไหม
บ่มีดก็ได้ดอกมีดมันเสียแล้ว
เอาให้ตัดไม่เอาก็ได้นะให้ตัด <laughs>
บ่ตัดดอก
เอา
มันมีอยู่แถวนี้นึงอ่ะ
ดอกน้อยไหม
โอ้ย โอ้ยุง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  อืม
อันมือใดฝนตกน่ะบ่มียุงเด้อโสผัดมือใดแดดแดดยุงดีดี ผัดมือใดฝนตกน่ะตัวทากหลายได้บัดนี้
เออ
ย่านได้บัดนี้
ฝนตกยุงมันก็ไม่ออกมาเลยมันเปียกมันบินไม่ได้ไง
ก็ดีนั่นแหละ
มีคนรักดีแล้ว
ใช่ โอ้ขามันใหญ่มันใช่ไหมเอ๋ดูดีๆสิ
ใช่มันเป็นเบเบ้
ใช่ใช่
ใช่
มันขาใหญ่มาก
ใช่เหลือง
ดอกสวย
ย่างไปย่างมาได้อยู่ตัวนี้
ยุ่งจูยุ่ง
ได้ไป
ถ้าเห็ดค่าให้เบิ่งเด้อพี่น้องขา อลังการ เห็นไหม
เห็นไหมคะ ไม่เห็นก็ไม่ต้องเห็น
ไม่เห็นก็แสดงว่ามันดอกน้อยแฮะ
เห็นอยู่นะ
เห็นก็เก็บเอา
เอาสิเห็น
เข้าไปซา
ฮะ
แสดงว่าพ่อหลาย
ตรงนี้
เกิดหลงฤดู
โอ้ยไม่เฮีย เห็นบ่พี่น้องเต้าข่อยกับเห็นหรอกวะ
นี่ นี่นี่นี่ไม่ถ่ายดอกใหญ่ๆนี่
เห็นบ่
มันกำลังสิขึ้น
เห็
แปลก
ดดำเห็ดต้มแปดขึ้นฤดูนี้คือแปลกแท้มักหลาย
เฮ็ด
เอา มันแม่นบ่สวน
แมน สองดอกนะ ไงมันขึ้นมาคักๆไงหากมันขึ้นมาคักๆ
<laughs> เอาออกง่าออกซ่า
เจ้าของไงเลิกเนาะ เปียบูตงตัวเธอ
ฮะ
เปียเดมูตง
เอาคือเกิดไปทั่วไปทีบ <laughs> ทั้งทอมเป็ดทั้งพี่เดมูตรงบัดที่นี่
เกิด เมื่อนั้นได้ตั้งบักหลายเพียเดบูตง
เออ มันกินได้บ่ล่ะ
ยุงกัดมือแม่สูกินได้ เอาไปเฮ็ดส้มแม่ส้มเฮ็ดคา <laughs> บ่ล่ะโอ้ยจะแม่นสะท้อนเสียงคัก
อือฮึ
จักเฮ็ดอยู่ไสจักมีดอยู่ไส
อืม อ๋อมีดมันสะท้อนแสงเหรอ
ไม่ใช่เห็ดนี่แหละมันแดด อ่ะลงมาตารางนี่ มันอยู่ในมอสนะ
ว้าว
ในมอสก็มีอีกนะเอ๋
อือฮึ อือฮึ มีอีกไหม
ไม่
อ๋อนี่ไงอีกดอกหนึ่ง
ใช่เหรอ เหมือนไม่ใช่เนาะ
ไม่รู้
เออแมนเลย
แม่นบอก
แมนแมนเอ้ยเหมือนไม่แมน
No no no
ไม่ใช่เหรอ
no
อ๋อไม่ใช่ โอ้ยจะมันใส่มือขวดคักเนาะสัว
เริ่มเก๋แล้ว
มันมีฮะ มันไม่แดดนะมันไม่แห้งเนาะ จ้า
ขามันฝ่อ
รอคิว เอ๊ะนั่งเป็นแต่หัวสักเนาะ
มันจะสักไปไหน
มันไกลเกิน
มันก็จะต้องไปนั่งจนแช่อะไรเห็ดปะนั่น
มางามเนาะ แต่ก็ได้อยู่เนาะ
กินพอไปแช่น้ำมันก็จะสดชื่นขึ้นมา
เอามาพี่ค่ะพี่
เอานี่ซองอยู่ใต้ขอน
จะส่งเลยเด้อ
รอให้มาดามมาถ่าย
แห้งเนาะ
มันไม่ค่อยมี ใบไม้ต้นไม้เนาะอยู่นี่เนาะ
โอ้ยคัน
โอ้ยสูน่าเกลียดเนาะ ทั้งเก่าทั้งตัดเห็ด
โอ้ย ท่านผู้ชม
อะไรคะ
แห้งห้องบ่เห็น
จักคลิปเป็นยังไงนี่บ่เห็นเห็ดบ่เห็นคนบ่เห็นหยัง อ่ะสิตัด
เอา ก็มันอยู่ใต้ขอนเด้
เอา สิเก็บให้ ฮะ
บ่เทิงย้านเทิงเป็นเสียวๆเป็นวินๆโอ้ๆๆ
บ่ นั่งยันนั่งตก ได้บ่
ไป
เบิ่งสิถ่ายหน้าผาให้เบิ่งนะพี่น้องเก็บเห็ดอยู่หน้าผาได้พุ่นน่ะ
โอ้ย เอาไป
อันเขา
โอ้ดอกมันใหญ่เนาะดอกมันสวยเนาะ
สามดอกแล้วเนี่ย
เวียนหัวบ่ได้เด้นี่
ดอกงามคักเนาะดอกใหญ่ด้วยเนาะ
เอายกขึ้นสูงๆยกขึ้นสูงๆเอ๊ะพอแล้ว
ยังสวยเลยพี่
ก็ตัดขาอยู่ต่ำๆนี่แหละกล้องพี่ละเวิร์นเวิร์นอยู่
โอ้
จ้า
เวียนหัว เดี๋ยวเห็น อันนี้
สวยมาก
แท็กซี่พิยา
มันไหลมามันก็มาเจาะอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
มันไหลมาโฮมกันสวยๆเลย นี่มันสีในซ้ำไหนด้วย
มันแม่นบ่ล่ะ
แม่น
เป็นจังซั่น
งัดดินขึ้นมา ยุ่งแม่สู
ใช่ โอ้
ตาคุณก่อนเอามาตาพี่ก่อน
ดูพี่อยู่กับมี่นะ
เอา จริงเหรอ เอาตรงนี้ก่อน
ไปจีเพิ่งไปหาของเฮาเองตามดวงเฮา
ไป ไปโลด
อยากที่รู้ว่าดอกนั่นมันเป็นหยัง
มันตกลงไปสองดอก
เนาะมันบ่ได้ตกซะเนาะมันเกิดอยู่หั่น
ไม่มันตีลังกาเด้พี่ยา
อันนึงน่ะมันเกิดอยู่หั่นเห็นบ่น่ะ
อ๋อมันไหลลงไป
อันหนึ่งมันตีลังกาเด้
อืม
มึงไปเอาบ่
บ่ละเนาะเลิกปานนั้น
บ่แล้วเนาะ ไผสิขึ้นได้
เอาเฉพาะข้างบนที่มีก็พอแล้วพี่จิ๊บ
แต่ว่าดอกงามๆเนาะ
อืม ใครจะลง
ที่นี่ล่ะสิลง
อีหลีวะพี่ยาเจ้ากิ่งคุรูลงหอดพุ่นเด้
เอาลงดีตัวน่ะ
มันมีผักอยู่นี่เด้
มานี่ดึงพี่ยาได้บัดนี้ได้
เนาะพี่มีทางไปอยู่
เฮ็ดละโงกอยู่เด้
เก็บช่องเสี้ยนอันมันมีหลายดอกที่มันหัวสักลงมาอ่ะ
อยู่น้ำมอสบ่มีบ่โอ้บักหลายเลยอยู่ตรงนี้
อืม
ยังไม่หมดอีกเหรอ
อืม เป็นแถว
โอ้ย มันยังโดนบ่ได้เด้มันยุ่ง
โอ้ยยุง มันนั่งโดนบ่ได้ นี่
อันนี้เด็กจิตดอกนึงเขาก็มาเอา ดอกบักงามไม่จิต
ตรงนี้เราก็ทันได้เก็บเบิดเด้
เอา
โอ้เลย
มันอยู่อันเอเก็บอันนี้มาทับมัน
อืม
ยุ่งขาอย่ามา เห็นว่าก็เลยว่าฉันมาบริจาคเลือดกะ
เหมือนเราจะไม่ตีมันยิ่งจะอือหือ
มันก็แดดแดดแห้งเนาะมันก็เลยเหี่
อุ้ยงามหลายตบนี่
ยวๆเนาะ
แม่ลูก
ไม่รู้
มีอีกไหม
หมดยัง เก็บใส่ตะกร้าดูเก็บใส่ตะกร้าพี่ว่ามันจะเหลืออยู่ตรงที่เอเอาอันนี้ใส่นี่
โอ้ย
บ่ไปทายดอกมันบ่ค่อยโอเค แต่กันบ่มีกับพ่อทายอยู่
เอา เต็มตาค่ะพี่น้องค่ะ
ตาหมานหน่อยเด้อน่ะ
ตาหมานตาตาหาพอดีเก็บเห็ดช่องเทนเก็บเห็ดโมรีเนาะ
เก็บเสร็จเห็ดสวยๆ
โอ้ย มันตีลังกาลงไป ก็ ว่างๆก็มาบริจาคเลือดในป่านะคะ
อืม แต่อุ๊ย มันมีทางในตอนที่ยุงมันเยอะเนาะ
ใช้คักปานนั้นบ่สวย
ก็ได้เต็มตาเลยเธอ มันได้ห้างบอกคุยแบบนี้ ข้างหลังเอไปแถวนั้นอ่ะไม่มีเหรอ
เราต้องคุยให้เขาอิจฉา
สดใหม่จากป่าเลยนะคะเนี่ย
ทอแฝด
เอายกขึ้นสูงๆค่ะยกขึ้นอีกสูงๆ เอานั่งได้ปะ ให้คนมาเก็บอยู่บ่ ดอกงามอยู่เนาะ
พี่หันมาพี่
หันดึงมาเลยเพราะบังต้นไม้บ่มีไปบ่ได้เลยบังต้นไม้แล้วก็ตำต้นไม้ <laughs> เบิดไป บังต้นไม้ตำต้นไม้ไปบ่ได้มาบ่ฮอดรถจอดบ่ถึงนะคะ ยังอีกบ่
โอ้ยขาด
ให้เบิ่งหน้าตาคนสวยๆเก็บเห็ดไปก่อน
สวยคักสวยแน่
สวยไม่ส่าง
สวยตลอดค่ะ
เอาคือหลายแต่ทั้งนั้น
อ้าว
ทั้งนี้ล่ะ
บอกบักไงนี่เบิดออกบ่ได้ปะนี่
เอาเก็บใส่กระตาเฮา หลายอยู่
เข้ามาเก็บแล้วเนาะ
ใช่
มันเหลือเก็บน่ะ
เขาไม่เก็บแล้วเขาไม่เอา
อืม
เขาเหยียบพร้อมแล้ว
อือฮึ เหมือนมันเหลือที่เขาเก็บ
แต่มันคงจะไม่ใหญ่หรอกเพราะว่ามันแห้งเนาะ
อืมอืม ได้แค่นี้แหละมันไม่ใหญ่ไปกว่านี้แล้ว
มันก็ไปเบิ่งอยู่หน้าผาอยู่ ไม่เขาเก็บไปแล้ว
อืม
ไม่ดอกนี้ เก็บโรเดอร์เอะ เห็น
ดอก
ใบไม้อยู่ใสบุสูเห็ดจักอยู่ใส
ดอกเดียวนะคะ
ดอกใหญ่กับบักใหญ่นะคะ
ดอกใหญ่
ป้าคือดอกไงสิสูงสูง
แม่นบ่
แมน
ปลาทะไลจนไหม
บ่แม่น
อัน
ได้
ไม่ได้ทำใช่ทำแห้งไว้บอก
ไม่
ก็ได้ทีละดอกสองดอก
โอ้รุ่นนะ รุ่นใหญ่ สวย
สามีนี่ เก็บนั่นไง
ไปเก็บ
ให้เก็บนั่นแม่
อย่าเก็บใส่
พุ่นเด้
พูน
พุ่นเลยมาล่ะ
เออ
เดี๋ยวก่อนนะ
โอ้เห็ดกินไม่ได้
เห็ดกินไม่ได้
โอ้ยดอกงามอยู่
อุ้ยขาใหญ่
ขายาวค่ะ
ขาใหญ่
เก็บหามันลดสูงเพราะว่าเฮาบ่ได้มาอีกเลยเด้
เอ้าเหียงก็สิบ่มาอีก
<laughs> สิไปป่าพุ่นบ่ บ่มาป่านี่ดอก
เพิ่นว่าเพิ่นสิไปป้าดีเบิ่น
อืม
เอาเก็บเลยถ้างั้นเก็บเลย
อันนี้ถ้ากินแล้วนะคะ
ไม่เป็นไรคนก็จะไปกินต่อนะ
แต่ว่าแข็งอยู่ ดอกน้อยๆบ่
เดี๋ยวแต่เธอแล้ว
นี่ถ้ากินจนตาย
ใส่สวย ฉันอยู่ใต้ใบตองมันก็ดอกสดอยู่เนาะ แต่คันดอกใดมันโดนแดดมันก็จะออกเหี่ยวๆ
มันแดดเลยมันชื้น
ได้อยู่เนาะ
ได้
ถ้านี่พี่น้องเฮาแห้งเนาะ
เอาเข้ามาละ
สิบ่เอาอยู่บ่ พี่น้องปองไปแห้ง
แห้ง
มันอันนั้น
มันแห้ง
ทั้งมันกินโพดเนาะ
เริ่มกินเป็น
เอ้า
เก็บ
เพิ่นนั่นก็พอตัวน่ะ
ดอกบ่งามดอก
เออมันกินโพด
โอ้ยมีดนะ
มีดอยู่ใส่ มีดน้ำหาติล่ะ
เอาไหมล่ะมีด
บ่เอา
นี่
เอาไหมจะให้ยืมมีด
บ่เอา
ไม่คิดด้วยไม่คิดค่ามีด
ก็บ่แน่เด้
แต่บ่แน่ที่เห็นหลายๆที่
เอามีแซะออกมา
บ่เสบงเสบงเสบง
มีเก็บแล้ว
ว่ามันจืดว่ามันสิเกิดมันยังเกิดอยู่เนาะ สดๆเลยค่ะ
มันสีก็ออกอยู่เนาะ
แม่นงาม แบบไกลๆถ่ายแบบไกลๆแล้วโอ้หลายต้น เดี๋ยวถ่ายแบบไกลๆก่อนสั่นคันมันหลาย
แต่ว่ามันอันมันถือ
มันแห้ง
มันแห้ง
ก็มันอยู่กับแดดแห้งเลยมันอัน
มันเจอแดดบาด
ใช่แต่มันสวยอยู่เนาะ
แต่มันได้อยู่
ยุง
เห็ดอันเนี้ยสั่งไปก็บ่มีกิโลดอกเพราะหยังเพราะว่ามันอยู่แห้ง
นี่อีกเลยนะข้างๆกันเห็นปะ โอ้สดๆแบบนี้นะแม่ของพี่ย่าเธอมันใช่เหรอ
ใช่
เก็บเห็ดกันยังคลิปนี้ไว้สำหรับพี่น้อง
เสียดายเนาะ
กลับบ้านแล้ว ได้พักกันได้หลายอยู่เนาะ
ได้หลายได้หลาย
ไปสวัสดีค่ะนะ
บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเดี๋ยวไปย่าทางไหนไปแล้วก่อนไปย่าไปพี่น้องสวัสดีค่ะเด้อคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้ค่ะ